All New Nissan Navara โฉมใหม่ก็เปิดตัวไปแล้วที่ออสเตรเลีย โดยการเปลี่ยนแปลงของเขาคือเปลี่ยนใหม่หมดทั้งภายนอกภายในเครื่องยนต์ก็ปรับเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ทำตลาดที่ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ โดยโฉมนี้แชร์พื้นฐานร่วมกันกับ Mitsubishi Triton นะครับ จากการเปลี่ยนแปลงของเขาที่ต่างจาก Triton คือ ภายนอก กระจังหน้าไฟหน้าอันนี้เป็นสไตล์ nissan กระจังหน้าลายแบบนี้แล้วก็ เน้นโทนดำไฟหน้าเป็น LED ก็คือเหมือนเอาดีไซน์ของ nissan มาใส่นะครับ แต่ว่าหลักๆก็อย่างพวก หัวเก๋ง มือจับประตูกระจกมองข้าง กรอบประตู อันนี้คือเหมือนกับไททัน มีการตกแต่งอย่างคิ้วล้อ ก็ตกแต่งมาแล้วก็ คันในภาพเป็น Pro 4X นะครับ ก็มีสติกเกอร์ Pro 4X มาอยู่ ล้อเป็นล้อดำแบบนี้ กระบะท้ายอันนี้ก็คือ เหมือนไททันแต่ว่าก็มีจุดต่างอย่าง ไฟท้าย LED ต่างกันอยู่ แล้วก็โลโก้ nissan โลโก้ navara แบบนี้นะครับ มี roll bar มาให้ ก็คันในภาพก็เป็น Pro 4X นะ ภายในของเขาภายในอันนี้ ภายในหลักๆคือเหมือนกับไททันเลยนะครับ แต่ว่ามีจุดต่างปลีกย่อยอย่างเช่น โลโก้ก็เป็น nissan แล้วก็ อย่างพวกเบาะต่างๆการเล่นโทน ทั้งเบาะทั้งแผงประตู จะต่างกัน มีปัก Pro 4X มานะ อันนี้ก็จุดต่างของเขานะครับ แต่ว่าหลักๆจะเหมือนกันทั้ง ดีไซน์คอนโซลทั้งจอกลาง หน้าปัด แผงควบคุมแอร์เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ ดีเซล 2.4 CN16 ของ Mitsubishi ก็อย่างตัวแรงสุดก็มี 204 แรงม้า ก็เป็นเทอร์โบคู่ ก็เหมือนกับในไททัน ก็รุ่นขับ 4 เกียร์ขับ 4 แบบ Super Select 4 Wheel Drive อันนี้ก็ต้องได้มานะ อุปกรณ์ความปลอดภัยอันนี้ก็คือ ก็หลักๆก็เหมือนกับไททันนะครับ โฉมนี้คือเขาทำตลาดที่ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ ส่วนบ้านเราก็แบบโฉมนี้คือหมดสิทธิ์นะไม่ได้ใช้นะครับ ก็เวอร์ชันบ้านเรายังคงเป็น navara โฉมปัจจุบันที่ทำตลาดอยู่ แล้วก็โฉมใหม่อันนี้ก็แบบ จะเป็นการเอาโฉมเดิมมา ปรับเปลี่ยน Big Minor Change อันนี้ก็คือรอไปอีกอย่างน้อยรวมปีนะครับ ก็แบบเอาพื้นฐานตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่ เป็นแบบ Big Minor Change ก็แบบเปลี่ยนใหม่อันนี้ต้องรอดูว่า เปลี่ยนไปแบบไหนรูปแบบอย่างไรนะ แต่ว่า navara โฉมแบบออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ บ้านเราไม่ได้ใช้นะครับ ที่นู่นเขาได้โฉมนี้เพราะว่า ก็อย่าง เรื่องของ กฎต่างๆ ก็คือ navara โฉมเดิม ก็แบบไม่ผ่านข้อกำหนดนะ ก็อย่างพวกโครงสร้างของตัวรถ ซึ่งก็เลยใช้ พื้นฐานของไททันเข้าไปจำหน่าย ก็เป็นการเอาพื้นฐานไททัน ไปจำหน่ายก่อน ก็คือที่ออสเตรเลียเขาเป็นแบบนี้ หลายคนอาจจะเสียดายอยากให้เวอร์ชันนี้ขายในไทย ก็แบบมองว่าดีไซน์ดูลงตัวกว่าไททัน ชอบดีไซน์มากกว่าไททันนะครับ อันนี้ก็แบบเหมือนกับได้ดีไซน์ เหลี่ยมๆของ nissan มาผสมผสานกับ ไททันโฉมนี้ที่แต่เดิมดูเหลี่ยมอยู่แล้ว อันนี้แบบใส่เข้าไปก็ดูลงตัวขึ้นกว่าเดิม คือ แบบแต่เดิมไททัน รถเขาจะดูโค้งๆหน่อย แต่ว่าโฉมนี้คือแบบ ทำมาเหลี่ยมๆนะครับ ก็แบบเอาดีไซน์ nissan ไปใส่ หลายคนอาจจะมองว่าชอบมากกว่าเดิม ดูลงตัวมากกว่าเดิม ก็เสียดายอะไรแบบนี้ แต่ว่าเรามองว่าเวอร์ชันบ้านเรา ก็ควรเป็นงานของ nissan ทำเอง ก็น่าจะดีกว่านะ คือเอาโฉมนี้มาขายจริงอยู่ว่าสวยกว่าเดิม หรือว่าหลายอย่างอาจจะดูดีกว่าเดิม แต่ว่าก็สูญเสียตัวตนความเป็น nissan ไปนะครับ ก็แบบ บุคลิกของตัวรถก็จะเปลี่ยนไป ทีนี้ตัวรถแบบว่าถ้าบุคลิกเปลี่ยนไป คือบุคลิกไปใกล้เคียงกับไททัน หลายคนก็อาจจะแบบว่ามองว่าและแบบนี้จะซื้อ navara ทำไม ก็ซื้อไททันก็ได้ อันนี้แบบว่าก็ เอา แบบ โฉมที่ nissan ทำเอง 100% หรือว่างานหลักๆเป็นของ nissan น่าจะดีกว่านะครับ กับแบบบุคลิกของ nissan ที่หลายคนถูกใจก็คือ ก็อย่างพวก ดีไซน์บึกบึน หรือว่าอย่างความแกร่งเรื่องงานบรรทุก แล้วก็เครื่องยนต์เรื่องพละกำลัง ตอบโจทย์เรื่องความแรงบรรทุกหนักได้ดี หรือว่าความทนทาน ก็หลายคนชอบ nissan ตรงนี้นะครับ กับบุคลิกหลักๆของ nissan ที่ ทำให้หลายคนถูกใจ อันนี้แบบว่า ให้ nissan พัฒนาดีกว่าสำหรับโฉมบ้านเรา คืนเอาเวอร์ชันนี้มา ก็แบบหลายคนอาจจะไม่ซื้อก็ได้ เพราะมองว่าตัวตนเป็นไททันมากไป แต่ว่าอันนี้ก็ แล้วแต่มุมมองนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับ navara โฉมนี้ ชอบหรือไม่ก็คอมเมนต์กันได้นะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ